สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมสวนผลไม้ผสมนะครับ เนื้อที่ แปด ไร่ครึ่งที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีมังคุดนะครับเป็นหลักเลยอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้น แล้วก็มีทุเรียนอายุ แปด เดือน หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้น แล้วก็จะมีทุเรียนที่พร้อมให้ผลผลิตได้แล้วนะครับ อีกนิดหน่อย แล้วก็ลองกองเงาะกล้วย เต็มไปด้วยผลไม้ทั้งแปลงเลยนะครับ เนื้อที่ แปด ไร่ครึ่ง แล้วก็มีที่ครอบครองแถมให้อีก สอง ไร่นะครับ รวมเนื้อที่ใช้งานก็ทั้งหมด สิบ ไร่ครึ่งนะครับ ติดถนนลาดยางตลอดแนวหน้าที่ดินเลยนะครับ เข้าจากถนนสุขุมวิทเข้ามาเพียง สอง กิโลเมตรเศษๆเท่านั้น เพื่อนบ้านก็ใกล้เคียงกันก็มี เจ็ดแปด หลังเลยนะครับ ติดกับสวนเราก็ ในรัศมี หนึ่งร้อย เมตร ก็มีเพื่อนบ้าน เจ็ดแปด หลังนะครับ เข้าจากถนนสี่เลนมาเพียง สอง กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมพาขับรถดูทางหน้าสวนนะครับ สวนก็มีกล้วย มี มังคุด มีเงาะ มี ทุเรียน มะพร้าว รองกองนะครับ ผลไม้ครบเลยนะครับ ส่วนนี้มีทุกอย่างเลย มีบ้านพักคนงานหนึ่งหลังนะครับ บ่อบาดาลสองลูกนะครับ ตอนนี้ก็สวนก็ค่อนข้างรกนิดนึงครับ เดี๋ยวตัดหญ้าสะอาดแล้วก็ดูสวยตานะครับ ที่ดินแปลงนี้สูงกว่าถนนนะครับ อยู่ที่ชายเขานะครับ น้ำไม่ท่วมล้านเปอร์เซ็นต์เลย อยู่ไม่ไกลทะเลด้วย ติดถนนลาดยางตลอดหน้าที่ดินนะครับ สามารถรวมกันซื้อได้นะครับ แบ่งแยกแบ่งล็อกได้เลย เพราะว่าติดถนน ลาดยางหน้ายาวเลยนะครับ ผลไม้ก็มีค้ากันทั้งแปลงเลย สามารถซื้อแล้วแบ่งกันก็ได้นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดในโฉนด แปด ไร่ครึ่งนะครับ มีที่ครอบครองแถมอีก สอง ไร่นะครับ ห่างจากทะเลแหลมแม่พิมพ์ แปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางไปทะเลก็สะดวกสบายนะครับ ทางลาดยางตลอด เข้าจากถนนสุขุมวิทมาเพียง สอง กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนสสี่จครับ ชมสวนนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ เพื่อไม่ให้พลาดบ้านและที่ดินสวยๆนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีที่ดินบ้านสวยๆ สวนผลไม้สวยๆ ให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือจะขายอสังหาริมทรัพย์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีไปรีวิวทำการตลาดให้ครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ